แต่ตรงนี้มันก็บอกว่าเออมีป้ายงานวัดนะเนี่ยอ๋อหรือว่ามีวันเดียวเฮ้ย งานวัดมีวันเดียวเหรอวันที่ยี่สิบเอ็ดเฮ้ยจริงดิ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้มาอยู่กับพี่นิวในเกม Roblox เหมือนเดิมนะก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นแบบนี้กันเลย map City Thailand สองนั่นเองนะหรือว่า Thailand สองอ่ะซึ่งใน map นี้เนี่ยเคยเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะไม่นานมานี้แหละประมาณเดือนหรือสองเดือนที่แล้วนะแต่ว่าครั้งนี้ที่กลับมาเล่นใหม่ก็เพราะว่ามีเอ่อน้องๆนะคะมาคอมเมนต์นะใต้คลิปพี่นิวนะคะว่าเป็นงานวัดนั่นเองนะเฮ้ยมีงานวัดด้วยนะ Amazing มากเลย Roblox ไม่เคยมีงานวัดมาก่อนนะคะในครั้งนี้ Roblox ก็จะมีงานวัดแล้วนะทุกคนตรงนี้นะคะผู้สร้างเขาบอกว่าอัปเดตครั้งที่สามนะคะอ่าอ่าในวันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยนะคะเขาบอกว่ามีการอัปเดตทุกสัปดาห์นะคะอัปเดตงานนะเอ่ออัปเดตครูและนักเรียนโอ้โหสุดยอดแล้วก็มีการอัปเดตงานออฟฟิศในไทยนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเร็วๆนี้นะคะจะมีการอัปเดตงานสงกรานต์ก็อย่างที่รู้กันนะคะว่าสงกรานต์เนี่ยเราออกไปเล่นไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็มาเล่นสงกรานต์ออนไลน์เอาก็ได้นะคะก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าใน map City Thailand เนี่ยจะอัปเดตงานสงกรานต์ได้สวยขนาดไหนโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยนะกับ City Thailand สองนั่นเองค่ะโอเคตอนนี้นะมาอยู่ใน map City Thailand สองเรียบร้อยนะก็อย่างที่รู้กันนะคะพอเข้า map มาเนี่ยก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะตรงนี้ก็เป็นฉากที่เราคุ้นๆกันนี่เรามาดูนี่กันมีป้ายแปะด้วยนะนี่มีป้ายโปรโมทงานวัดด้วยนะเป็นไงงานวัดปี สองพันยี่สิบ นะคะชื่อวัดอะไรไม่รู้เหมือนกันนะรู้แต่ว่าน่าจะสนุกน่าดูนะถ้าเกิดเราเครียดๆกับโรคระบาดเนี่ยเราก็มาหาความสนุกที่งานวัดออนไลน์ก็ได้นะคะตอนนี้เริ่มมืดแล้วอ้าวมืดเฉยนะมืดไวมากเลยนะคะเมื่อกี้ยังสว่างสว่างอยู่เลยอ่าเดี๋ยวเรามาดูเอ่องานวัดกันอุ้ย มีรถด้วยเหรอ Amazing มากเลยนะมีรถขี่ด้วยนะอุ้ยพุดป้าทีเดียวเฮ้ยอยากได้รถขี่อะทำไงอะเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้มันสถานีตำรวจนี่นะแต่ทำไมมีทหารมานั่งอยู่ในสถานีตำรวจ <laughs> มันบ่แมนเด้อเดี๋ยวเราแวะดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะเอ่อ <laughs> คืออะไรเนี่ยผู้บังคับบัญชาต้องทำตัวเป็นปุ๋ยไม่ใช่ยาฆ่าแมลงไปตรงไหนจะเจริญงอกงามไม่ใช่ไปที่ไหนตายที่นั่นเฮ้ยโอ้เดี๋ยวนะเราไม่ขออ่านชื่อแล้วกันนะคะเดี๋ยวโดนเต็มๆตำแหน่งนะเป็นช่วงเวลาของการทำงานแต่ตำนานคือช่วงเวลาที่ผู้คนจดจำโอ้โห เอ๊ะสุดยอดเลยนะมืดด้วยฝนตกด้วยเดี๋ยวนะทำไมงานวัดมันดูแบบเออดูเงียบจังเลยอะหรือมันไม่ได้จัดในวัดเหรอเฮ้ยมีขายไก่ย่างด้วยนะเป็นไงไก่ย่างกริวนะ Grill Kitchen นะเดี๋ยวนะไก่ไหม้ไก่ไหม้โอ้นี่ไงได้แล้วนะอันนี้คือไก่ที่ปิ้งเสร็จแล้วจ่ายยี่สิบห้าบาทแล้วไก่ก็จะเป็นของเรานะ นี่โห ทำไมไก่มันดูดำๆไก่ไหม้ปะเนี่ย เฮ้ยแต่ชิมแล้วก็ขมๆนะ <laughs> คงไม่ไหม้นะทุกคนแต่จะบอกว่าพอเข้ามาในแมปนี้นะคะเอ่อมีการอัปเดตเยอะมากเลยทีเดียวนะไม่คุ้นตาเท่าไหร่ก็จะมีน้อง เอฟ ซี เข้ามาร่วมเล่นด้วยนะที่ตามๆกันตรงนี้นะก็ขอต้อนรับด้วยนะทุกคนเอาแหละเราไปงานวัดกันสักทีนะจุดมุ่งหมายของเราคือมางานวัดนั่นเองนะอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้เพิ่งเห็นครั้งที่แล้วมันเล่นไม่เห็นนะคะมีการผูกผ้าสามสีด้วยนะเป็นแบบไทยๆนะคะแล้วก็นี่คืออาจจะเป็นเอ่อองค์พระนะคะรูปปั้นพระอะไรแบบนี้ก็เป็นความเชื่อของคนไทยนะคะว่าเอาผ้าสามสีมาผูกต้นไม้ก็เพราะว่าเอ่อต้นไม้เนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองเหมือนกับว่าเราเอาของมาขายเงี้ยเหรอเอาไก่ย่างไปขายได้ไหม <laughs> ไม่ได้นะต้องเป็นของอะไรสักอย่างนี่แหละอ่ะเดี๋ยวเรานะเดินไปเรื่อยๆ โอเคมาแล้วนะคะตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าวัดแล้วนะเขาบอกว่าในวัดห้ามเปิดเพลงด้วยนะคะเอ๊ะเดี๋ยวนะ มันมีงานวัดจริงปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว เราเข้ามาถูกแมปปะเนี่ยเฮ้ยงานวัดมันอยู่ตรงไหนอ่ะตอนนี้นะเราก็เดินมาเรื่อยๆนะเฮ้ยมีทำงงทำงานด้วยนะเห็นปะป้ายบอกว่าทำงานนะมีผ้าปิดปากปิดจมูกให้ใส่ด้วยนะสุดยอดเลยอ่ะลองดูนะไหนๆช่วงนี้ก็มีโรคระบาดนะดูเนี่ยโอ้โหมีผ้าปิดปากให้ใส่ด้วยนะเอาเป็นสีดำดีกว่าเฮ้ยสีแดงก็มีนะสีแดงก็มีตรงนี้นะอ่าสีแดงก็สวยดีอ่ะเอาเป็นมาร์คสีแดงแล้วกันและตอนนี้ก็เป็นตอนกลางวันอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะอ่ะเดี๋ยวเราปีนขึ้นไปด้านบนนี้ดีกว่านะมาขึ้นมาดูด้านบนนี้มีอะไรว้าวอุ้ยมีรถนี่ไงบอกแล้วว่ามันมีรถนะแม่แล้วรถซื้อยังไงอ่ะเดี๋ยวนะมีตังค์เท่าไหร่มีตังค์อยู่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทนะทุกคนเอ่อลดราคา ประมาณ ห้าพัน นะลดราคาเดียวกันเลยนะราคา ห้าพัน เหมือนกันนะทุกคนตอนนี้มีตังค์อยู่ หนึ่งพัน <laughs> อยากได้รถเลยอยากทำไงต้องซื้อเหรอมาดูตังกันนะถ้าเกิดซื้อ ห้าพัน ถ้าเกิดซื้อ ห้าพัน บาทจ่ายเท่าไหร่จ่ายห้าสิบบาทเองเหรอเฮ้ยแบบนี้ยอมเลยนะถ้าเกิดหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งจ่ายแปดสิบบาทอ่ะซื้อไปเลยหมื่นหนึ่งเนี่ยเป็นการโดเนทเจ้าของแมปไปในตัวด้วยนะตอนนี้อ่าโอเคเอาคันสีดำแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะสีเหลืองก็สวยนะเอาสีเหลืองดีกว่านะซื้อเลยจัดมาเฮ้ยได้รถมาแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้พี่นิวก็เออได้รถมาแล้วนะนี่เป็นไง ไวปื๊ดปาดนะโอ้โหดีมากเลยอันนี้คืออะไรเนี่ยเฮ้ย มีการทำงานด้วยเหรอ โอเคเดี๋ยวเรามาจอดรถตรงนี้ก่อนนะคะปึ๊บอ่ะจอดข้างๆนี้เพื่อไม่เป็นการเอ่อทำให้รถติดขัดจราจรนะทุกคนเดี๋ยวจอดให้ตรงด้วยนะโอเคเรียบร้อยอ่ะเอารถมาจอดแล้ว <laughs> พอกดรถออกรถก็หายไปเลยนะอ่าเดี๋ยวเราเข้ามาในออฟฟิศดีกว่าโอเคมันมีการทำงานด้วยนะคะ มาดูกันนี่แล้วไงอ่ะมันบอกว่า Kicker Office ไทยนะคะตรงนี้คืออะไรอ๋อเลยนะเป็นพนักงานเหรอฮะ บอแดดก็ไปเหยียบแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะหรือว่าต้องคลิก คืออะไร ไม่มีอะไรนะทุกคนเออพี่นิวว่าเขาคงเอางานวัดออกแล้วแน่เลยนะเนี่ยนี่คือวัดนะแต่มันไม่มีงานนะสงสัยว่าเจ้าของแมปนะเอางานวัดออกไปแล้วอะไรกันเนี่ย นี่เราเข้ามาแบบผิดหวังสุดๆเลยนะแต่ตรงนี้มันก็บอกว่าเออมีป้ายงานวัดนะเนี่ยอ๋อหรือว่ามีวันเดียวเฮ้ย งานวัดมีวันเดียวเหรอวันที่ยี่สิบเอ็ดเฮ้ยจริงดิโหนี่เราแบบเสียใจมากเลยนะ จะมางานวัดแต่งานวัดมีวันเดียวแค่วันที่เอ่อยี่สิบเอ็ดมีนาคมนะคะแล้ววันนี้พี่นิวอัดวันที่ยี่สิบสี่นะอดเลยอ่ะโอ้โหเซ็งโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเรามาดูการอัปเดตอื่นก็ได้นะตรงนี้คืออะไรเฮ้ยเฮ้ยมีแบบว่าเอ่อพยาบาลด้วยเหรอเดี๋ยวนะสถานที่ที่เป็นแบบว่าเอ่อพยาบาลนะมาดูกัน ว้าวสุดยอดเลยมีผ้าปิดปากปิดจมูกแจกเหมือนเดิมนะเข้าไปในห้องดิอุ้ย เดี๋ยวนะคุณหมอกำลังทำอะไรเฮ้ยเออหวังว่าคงไม่เป็นเออเชื้อไวรัสนะโอเคออกไปก่อนดีกว่านะการมาอยู่โรงพยาบาลมันก็เสี่ยงเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนี่อันนี้ก็เป็นเอ่อที่นั่งทำงานนะทำงานด้านเอกสารคนไข้อย่างเงี้ยเหรออ๋อสามารถคลิกแบบนี้เหรอคะอ๋อวัดแดดอันนี้คืออะไรมาดูกันห้องนี้โหใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ยฮะห้องน้ำเหรอนี่คือห้องน้ำนะทุกคนเดี๋ยวนะห้ามเข้าห้องนี้คือห้องที่มีไวรัสโอ้ยจริงดิ เฮ้ยน่ากลัวไหนลองเข้าดูสิยิ่งห้ามยิ่งเข้านะเป็นไงล่ะเข็มฉีดยาสามารถรักษาได้ไหนลองดูนะปึ๊บ อุ้ย นี่เรากลายเป็นซอมบี้ไปเลยนะ มีไวรัสจริงๆไวรัสหน้าเขียวเลยโอ้ให้ตายเถอะโอ้โหทำให้เราเดินช้าด้วยนะกลายเป็นว่าเซื่องซึมไปเลยทีเดียวอันนี้อะไรอะสำหรับกลุ่มเท่านั้น อ๋ออ้าวคนนี้ตัวแตกเลยนะห้ามไปแตะเด็ดขาดอ่ะ ตอนนี้เราติดเชื้อไวรัสเรียบร้อยนะแล้วเขาก็บอกว่าต้องมีวัคซีนรักษาเท่านั้นนะ แล้วทำไง <laughs> นี่ไงเข็มฉีดยาสามารถเฮ้ยจะตายแล้วเดี๋ยวฉีดก่อนฉีดก่อนจะตายแล้วนะ ฉีดโอ้ย โดนใส่ลิงก็ไปตัวแตกเลยสรุปแล้วนะได้มาเกิดใหม่ทุกคนอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันเข็มฉีดยาหรือว่าลิควิดเนี่ยเฮ้ย <laughs> มันไม่เหมือนเข็มฉีดยาเลยนะไปขี่รถกันไปต่อนะทุกคนเมื่อกี้เราก็ได้ไปแวะโรงพยาบาลมาแล้วนะคะเอ่อนั่งรถไปเลยดีกว่านะมาดูนี่กัน ฮึบเฮ้ยนี่คือโรงเรียนนะคะมีโรงเรียนด้วยนะในนี้สุดยอดเลยมาดูกันนะเฮ้ยนี่เรามาโรงเรียนตอนกลางคืนนะมีที่ไหนมาโรงเรียนตอนกลางคืนอันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้คือชั้นวางรองเท้านะคะดูดิเห็นปะมีชั้นวางรองเท้าด้วยนะคะคลิกได้ปะเนี่ยเฮ้ยคลิกได้ด้วยยังไง อ๋อเป็นการแบบว่าอ๋อเก็บรองเท้าแบบนี้นะเห็นปะเฮ้ยดีโอ้โหเสมือนจริงนะสามารถวางรองเท้าได้จริงด้วยนะคะดีมากอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปที่ห้องเรียนกันดีกว่านะเข้าด้านไหนเข้าด้านนี้นะทุกคนอย่าไปกระโดดเข้านะเข้าด้านนี้เดี๋ยวครูตี อันนี้นะคะก็เป็นห้องเรียนแบบไทยๆเลยนะมาดูกัน นะสุดยอดโอ้โหเหมือนเลยทำได้เสมือนจริงมากเลยนะโอ้โหมีทหารมาเรียนด้วยนะคะส่วนอันนี้คือโต๊ะครูนั่นเองนะมีโต๊ะครูด้วยนี่สุดยอดเลย เนี่ยมีการให้คะแนนด้วยนะดูมาดูกันเป็นไง A บวกโอ้โหอย่าบอกนะว่าห้องนี้ได้ A บวกทุกคนอันนี้ก็ A บวกอีกโอ้โหคุณครูที่นี่ใจดีมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องนี้กันห้องนี้เป็นห้องนักเรียนแล้วก็คุณครูนะเข้าไปไงอ่ะเฮ้ยโอเคเข้ามาได้แล้วนะอ๋อนี่ไงเป็นเอ่อชุดนักเรียนนะคะ ลองใส่ดูเฮ้ย สวย <laughs> ดูดีนะ อันนี้ก็เป็นนักเรียนนะเราสามารถเลือกทีมว่าเราจะเป็นทีมนักเรียนหรือจะเป็นทีมคุณครูนั่นเองนะสามารถเลือกทีมได้ด้วยก็เอาแหละวันนี้นะพี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจะบอกว่าเอ่อมาไม่ทันงานวัดนะก็ต้องขออภัยด้วยไม่คิดว่างานวัดจะมีแค่คืนเดียวนะคือคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา <laughs> วันนี้คือวันที่ยี่สิบสี่แล้วนะเสียดายมากอะวันนี้พี่นิวก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะก็ได้เข้ามาในแมปนี้อีกครั้งหนึ่งก็มีการอัปเดตที่เยอะขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะคะชอบมากความเป็นไทยในเกม Roblox นะคะอะถ้าทุกคนอยากเข้ามาลองเล่นแล้วก็เอ่อเข้ามาเล่นกันได้นะสนุกแน่นอนกับการอัปเดตใหม่ๆครั้งนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บเราจะขี่รถลงสไลเดอร์ไปเลยนะไป สุดยอดขี่รถลงสไลเดอร์เออเออ <laughs> ไม่มีใครที่ไหนทำเอาขยับไม่ได้เลยทีเดียว